เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 58 หน้า 720 ถึง 729 เวนสาขชาดก ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดูก่อนพรหมทัตตกุมาร ความเกษมสำราญ ภิกษาหารหาได้ง่าย และความเป็นผู้สำราญกายนี้ ไม่พึงมีตลอดกาลเป็นนิจ เมื่อประโยชน์ของตนสิ้นไป ท่านอย่าเป็นผู้ล่มจมเสียเลย เหมือนคนเรือแตกไม่ได้ที่พึ่งอาศัย ต้องจมอยู่ในท่ามกลางทะเลฉะนั้น บุคคลทำกรรมใดย่อมมองเห็นกรรมนั้นในตน ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใด ผลย่อมงอกขึ้นเช่นนั้น ปาจารย์ได้กล่าวคำใดไว้ว่าท่านอย่าได้ทำบาปกรรมที่ทำแล้วจะทำให้เดือดร้อนในภายหลังเลย คำนั้นเป็นคำสอนของอาจารย์เรา ปิงคิยะปุโรหิตนั้นย่อมบ่นเพ้อแสดงต้นไทรนี้ว่ามีกิ่งแผ่ไพศาล สามารถให้ความชนะได้ เราได้ให้ค่ากษัตริย์ผู้ประดับด้วยราชาลังการ ลูบไล้ด้วยแก่นจันแดงทั้งพันพระองค์เสียที่ต้นไม้ใด ต้นไม้นั้นบัดนี้ไม่อาจทำการป้องกันอะไรแก่เราได้ ความทุกข์อันนั้นแหละกลับมาสนองเราแล้ว พระนางอุปรีอัครมเหสีของเรา มีพระชวีวันงามดังทองคำ ลูบไล้ตัวด้วยแก่นจันแดง ย่อมงามเจริญตา เหมือนกับกิ่งไม้สิงคุอันขึ้นตรงไปไหวสะเทือนอยู่ฉะนั้น เรามิได้เห็นพระนางอุปรีแล้ว คงจักต้องตายเป็นแน่การที่เราไม่ได้เห็นพระนางอุปรีนั้นจักเป็นทุกข์ยิ่งกว่ามรณะทุกข์นี้อีก จบเวนสาขชาดกที่3 อรรถกถาเวนสาขชาดกที่3 พระศาสดาเมื่อทรงอาศัยตำบลสุงสุมารคีรี ในแคว้นภัคคชนบท ประทับอยู่ในเพสกะลาวัน ทรงปารภโพธิราชกุมาร จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าณยิทัง นิจจัง ภวิตัพพัง ดังนี้ ครั้งนั้นพระโอรสของพระเจ้าอุเทนนามว่าโพธิราชกุมาร ประทับอยู่ณสุงสุมารคีรี รับสั่งให้เรียกช่างไม้ผู้ชำนาญศิลปะคนหนึ่ง มาให้สร้างปราสาทชื่อโกกนุทโดยสร้างไม่ให้เหมือนกับพระราชาอื่นๆ ก็แหละ ครั้นให้สร้างเสร็จแล้ว มีพระทัยตระหนี่ว่า ช่างไม้คนนี้จะพึงสร้างปราสาทเห็นปานนี้แก่พระราชาแม้องค์อื่นจึงให้ควักในตาทั้งสองของช่างไม้นั้นเสียเพราะเหตุนั้นแม้ความที่พระโพธิราชกุมารให้ควักในตาของช่างไม้นั้นก็ปรากฏในหมู่ภิกษุสงฆ์เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายจึงนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายได้ยินว่าโพธิราชกุมารรับสั่งให้ควักในตาทั้งสองข้างของนายช่างไม้เห็นปานนั้นโอช่างกักขระหยาบช้าสาหัสนักพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าเรื่องชื่อนี้พระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนโพธิราชกุมารนี้ก็เป็นผู้กักขระหยาบช้าสาหัสเหมือนกันและในบัดนี้เท่านั้นยังไม่สิ้นเชิงแม้ในกาลก่อนโพธิราชกุมารนี้ก็ให้ควักพระเนตรของกษัตริย์ 1,000 องค์ให้ปลงพระชนทำพลีกรรมด้วยเนื้อของกษัตริย์ 1,000 องค์นั้นแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ได้เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกอยู่ในเมืองตักกะศิลาขัตติยมานพและพราหมานพในพื้นชมพูทวีปพากันเรียนศิลปะในสำนักของพระโพธิสัตว์นั้นเองพระโอรสแม้ของพระเจ้าพาราณสีนามว่าพรหมทัตตกุมารก็เรียนพระเวททั้งสามในสำนักของพระโพธิสัตว์นั้นแต่ตามปกติพรหมทัตตกุมารนั้นได้เป็นผู้กักขระหยาบช้าทารุณพระโพธิสัตว์รู้ว่าพรหมทัตตกุมารนั้นเป็นผู้กักขระหยาบช้าทารุณด้วยอำนาจวิชาดูอวัยวะได้กล่าวสอนว่าดูก่อนพ่อเธอเป็นผู้กักขระหยาบช้าทารุณความเป็นใหญ่ที่ได้ด้วยความหยาบช้าย่อมไม่ดำรงอยู่นานเมื่อความเป็นใหญ่พินาศไปคนผู้หยาบช้านั้นย่อมไม่ได้ที่พึ่งเหมือนคนเรือแตกไม่ได้ที่พึ่งพำนักในสมุทรฉะนั้นเพราะฉะนั้นเธออย่าได้เป็นผู้เห็นปานนั้นดังนี้จึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าดูก่อนพรหมทัตตกุมารความเกษมสำราญหนึ่งภิกษาหารที่หาได้ง่ายหนึ่งความเป็นผู้สำราญกายนี้หนึ่งไม่พึงมีตลอดกาลเป็นนิจเมื่อประโยชน์ของตนสิ้นไป ท่านอย่าได้เป็นผู้ล่มจมเลยเหมือนคนเรือแตกไม่ได้ที่พึ่งอาศัยจมอยู่ในท่ามกลางทะเลฉะนั้นบุคคลทำกรรมใดย่อมเห็นกรรมนั้นในตนผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วบุคคลหว่านพืชเช่นใดผลย่อมงอกขึ้นเช่นนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสุขตาจะกาเยความว่า ดูก่อนพ่อพรหมทัตความเกษมสำราญก็ตามความมีภิกษาที่หาได้ง่ายก็ตามหรือความสบายกายก็ตามทั้งหมดนี้ย่อมไม่มีเป็นนิจคือตลอดกาลทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ความเกษมสำราญเป็นต้นเป็นของไม่เที่ยงมีความไม่มีเป็นธรรมดาบทว่าอัฏฐจเยความว่าท่านนั้นในเมื่อความเป็นใหญ่ปราศจากไปโดยความเป็นของไม่เที่ยงคือเพราะประโยชน์ของตนล่วงไปอย่าได้เป็นผู้ล่มจมเหมือนคนเรือแตกเมื่อไม่ได้ที่พึ่งอาศัยในท่ามกลางสาครย่อมเป็นผู้จมลงฉะนั้นบทว่าตานิอัตตนิปัสสติความว่าบุคคลผู้ประสบผลของกรรมเหล่านั้นชื่อว่าเห็นกรรมในตนพรหมทัตตกุมารนั้นไหว้อาจารย์แล้วไปถึงนครพาราณสีแสดงศิลปะแก่พระบิดาแล้วดำรงอยู่ในตำแหน่งอุปราชเมื่อพระบิดาสวรรคตแล้วก็ได้เสวยราชสมบัติท้าวเธอมีปุโรหิตชื่อว่าปิงคิยะเป็นคนกระด้างหยาบช้าเพราะความโลภในยศเขาจึงคิดว่าถ้ากระไรเรายุให้พระราชานี้จับพระราชาทุกองค์ในชมพูทวีปทั้งสิ้นเมื่อเป็นอย่างนี้พระราชานี้จักเป็นพระราชาแต่พระองค์เดียวแม้เราก็จะได้เป็นปุโรหิตแต่ผู้เดียวปุโรหิตนั้นทำให้พระราชานั้นเชื่อถือถ้อยคำของตนพระราชาจึงยกกองทัพใหญ่ออกล้อมนครของพระราชาองค์หนึ่งแล้วจับพระราชาองค์นั้นพระราชานั้นยึดราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้นด้วยอุบายนี้นั่นแหละห้อมล้อมด้วยพระราชา 1,000 พระองค์ได้ไปด้วยหวังว่าจักยึดราชสมบัติในนครตักกศิลาพระโพธิสัตว์ปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระนครกระทำให้เป็นนครที่คนอื่นกำจัดไม่ได้ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีให้วงม่านที่โคนต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำคงคาแล้วให้ทำเพดานข้างบนลาดที่บรรทมแล้วพักอยู่ท้าวเธอแม้จะพาเอาพระราชา 1,000 องค์ในพื้นชมพูทวีปออกรบอยู่ก็ไม่อาจยึดเมืองตักกะศิลาได้จึงตรัสถามปุโรหิตว่าท่านอาจารย์พวกเรามาพร้อมกับพระราชาเหล่านี้ไม่สามารถยึดเมืองตักกะศิลาได้ควรจะทำอย่างไรดีปุโรหิตกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าเราทั้งหลายจงควักในตาของพระราชา 1,000 พระองค์แล้วปลงพระชนเสียผ่าท้องถือเอาเนื้ออร่อย5 ชนิดกระทำพลีกรรมแก่เทวดาผู้บังเกิดอยู่ที่ต้นไทรนี้แล้ววงรอบต้นไทรด้วยเกลียวพระอันตะหมายถึงลำไส้ใหญ่แล้วเจิมด้วยโลหิตชัยชนะจักมีแก่พวกเราอย่างเร็วพลันทีเดียวด้วยอุบายอย่างนี้พระราชาทรงรับว่าดีละแล้ววางคนปล้ำผู้มีกำลังมากไว้ภายในม่านให้เรียกพระราชามาทีละองค์แล้วให้ทำให้สลบด้วยการบีบรัดแล้วควักเอาในตาแล้วฆ่าให้ตายเอาแต่เนื้อไว้ลอยซากศพไปในแม่น้ำคงคาให้ทำพลีกรรมมีประการดังกล่าวแล้วให้ตีกลองบวงสรวงแล้วเสด็จไปรบครั้งนั้นยักษ์ตนหนึ่งชื่ออัจฉิสกตะมาควักพระเนตรเบื้องขวาของพระเจ้าพาราณสีนั้นแล้วก็ไป เวทนาใหญ่หลวงเกิดขึ้นแล้วท้าวเธอได้รับเวทนาจึงเสด็จไปบรรทมหงายบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ณโคนต้นไทรขณะนั้นแร้งตัวหนึ่งคาบเอากระดูกชิ้นหนึ่งซึ่งมีปลายคมกริบมาจับอยู่บนยอดไม้กินเนื้อหมดแล้วทิ้งกระดูกลงมาปลายกระดูกลอยมาตกลงที่พระเนตรข้างซ้ายของพระราชาทำพระเนตรทั้งสองแตกไปเหมือนเหลาเหล็กแทงฉะนั้นขณะนั้นท้าวเธอจึงกำหนดได้ถึงถ้อยคำของพระโพธิสัตว์พระองค์จึงทรงบ่นเพ้อว่าอาจารย์ของเรากล่าวไว้ว่าสัตว์เหล่านี้ย่อมเสวยวิบากอันสมควรแก่กรรมเหมือนบุคคลเสวยผลอันสมควรแก่พืชดังนี้เห็นจะเป็นเหตุนี้จึงกล่าวไว้แล้วได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าปาจารย์ได้กล่าวคำใดไว้ว่าท่านอย่าได้ทำบาปกรรมที่ทำแล้วจะทำให้เดือดร้อนในภายหลังคำนั้นเป็นคำสอนของอาจารย์เราปิงคิยะปุโรหิตนั้นมาบ่นเพ้อแสดงต้นไทรนี้ว่ามีกิ่งแผ่ไพศาลมีเดชานุภาพสามารถให้ความชนะได้เราได้ให้ข้ากษัตริย์ผู้ประกอบด้วยราชอลังการลูบไล้ด้วยแก่นจันแดงถึงพันพระองค์ที่ต้นไม้ใด บัดนี้ต้นไม้นั้นไม่อาจทำการป้องกันอะไรแก่เราได้ความทุกข์อันนั้นแหละกลับมาสนองเวรแล้วบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอิทังตถาจริยวโจความว่าคำนี้นั้นเป็นคำของอาจารย์พระเจ้าพาราณสีตรัสเรียกอาจารย์นั้นโดยโคตรว่าปาจารย์บทว่าปัจฉากตังความว่าอาจารย์ได้ให้โอวาทว่า บาปใดที่เธอกระทำไว้บาปนั้นจะทำเจ้าให้เดือดร้อนลำบากในภายหลังเธออย่าทำบาปนั้นเลยดังนี้แต่เราไม่ได้กระทำตามคำของอาจารย์นั้นปิงคิยะปุโรหิตบ่นเพ้อแสดงต้นไทรว่าอายะเมวะแปลว่าต้นนี้แหละบทว่าเวนสาโขได้แก่มีกิ่งแผ่กว้างไปบทว่ายัมหิจะคาตยิงความว่าให้ปลงพระชนกษัตริย์ 1,000 องค์ที่ต้นไม้ใด บทว่าอลังกเต จันทนะสาระลิเตนี้ท่านแสดงว่าเราให้ฆ่ากษัตริย์เหล่านั้นผู้ประดับด้วยราชอลังการลูบไล้ด้วยแก่นจันแดงที่ต้นไม้ใดต้นไม้นั้นคือต้นนี้ บัดนี้ไม่สามารถกระทำการต้านทานอะไรแก่เราบทว่าตเมวะทุกขังความว่าพระเจ้าพาราณสีทรงร่ำไรว่าทุกอันเกิดจากควักในตาของคนอื่นอันใดที่เรากระทำแล้วทุกนี้กลับมาถึงเราเหมือนอย่างนั้นแหละบัดนี้คำของอาจารย์เราถึงที่สุดแล้วท้าวเธอเมื่อทรงคร่ำครวญอยู่อย่างนี้แล ทรงหวนระลึกถึงพระอัครมเหสีจึงกล่าวคาถาว่าพระนางอุปรีอัครมเหสีของเรามีพระชวีวันดังทองคำลูบไล้ทาตัวด้วยแก่นจันแดงงดงามเจริญตายามเมื่อเยื้องกรายเหมือนกิ่งไม้สิงคุยามเมื่อต้องลมอ่อนๆไหวสะเทือนอยู่ฉะนั้นเราไม่ได้เห็นพระนางอุปรีแล้วเพราะตาบอดจักตายแน่การที่เราไม่ได้เห็นพระนางอุปรีนั้นจักเป็นทุกข์ยิ่งกว่ามรณะทุกข์นี้เสียอีกคำที่เป็นคาถานั้นมีความว่าพระนางอุปรีอัครมเหสีเรามีพระชวีวันงามดังทองคำยามเมื่อกระทำอิทธิวิลาสกิริยาเยื้องกรายของหญิงย่อมงดงามเหมือนกิ่งไม้สิงคุที่ชี้ไปตรงๆยามถูกลมอ่อนรำเพยพัดไหวโอนงามอยู่ฉะนั้นบัดนี้เราไม่ได้เห็นพระนางอุปรีนั้นเพราะในตาทั้งสองข้างแตกไปแล้วจักต้องตายการที่เรามองไม่เห็นพระนางอุปรีนั้นจักเป็นทุกข์ยิ่งกว่ามรณะทุกข์นี้ พระเจ้าพาราณสีนั้นทรงบ่นเพ้ออยู่อย่างนี้ตายแล้วบังเกิดในนรกปุโรหิตผู้อยากได้ความเป็นใหญ่ไม่อาจทำการต้านทานพระเจ้าพาราณสีนั้นไม่อาจทำความเป็นใหญ่แก่ตนเมื่อพระเจ้าพาราณสีนั้นพอสวรรคตเท่านั้นพลนิกายต่างพากันแตกสารซ่านเซนไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นโพธิราชกุมาร ปิงคิยปุโรหิตได้เป็นพระเทวทัต อาจารย์ทิสาปาโมกในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคต ฉะนี้แล จบอรรถกถาเวนสาขชาดกที่ 3